โอ้โห สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ Orthwanwaan ค่ะ อยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้องค่ะ โคตรมืด โคตรมัว เพราะว่าถนนบ้าน Orthwanwaan บ่มีไผจุดค่ะบ่มีเด็กน้อย อือหือ ค่ะ เย้ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วค่ะ สุดยอด หน้าบ้านเองค่ะ หน้าบ้าน หน้าบ้าน ว้าว Super Jetzt. Ja. Wunderbar. ว้าว ว้าว ตากล้องจำเป็นค่ะพี่น้อง ตากล้องจำเป็นค่ะ ก็ นะ ก็โอเคอะนะ อืม เลิศมาก ข้างหลังเลยค่ะ ข้างหลังเลย ข้างหลังโน้นเลยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ โคตรมัว และ